ถามตัวเอง ลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งทุกคนกระตุกหนวดตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกูจะรวยให้ได้กูจะรวยกับนพเก้านี่แหละครูจะเป็นผู้นำที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครูเป็นผู้นำที่จะไม่ปล่อยมือใครค่ะ ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องเชื่อนะคะ แต่ให้ดูค่ะว่าที่ผ่านมาครูทำแบบนั้นจริงไหมนะคะไม่ต้องเชื่อครูนะคะแต่ให้ดูการกระทำดีกว่าว่าครูทำแบบนั้นจริงไหมครูไม่ปล่อยมือใครจริงไหมนะคะ แล้วรับรองค่ะทุกคนสินค้าครูทุกตัวต้องมีคำว่าเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับแล้วก็เกลี้ยงตับค่ะนะคะรับรองค่ะจะไม่มีของติดมือนะคะถ้าคุณออกมาขายทุกคนทุกวันนี้เท่าที่ครูสังเกต ครูเนี่ยออกมาขายทุกวัน ครูอ่ะ ออกมาหน้ากล้องเกือบทุกวัน ครูออกมา present ตัวเองทุกวัน แต่ลูกครูไม่ออกมาขาย พอถึงเวลาก็บอกว่าขายไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไปด้วยกันอันนี้ไม่ได้เรียกว่าไปด้วยกันนะคะ คนหนึ่งกระทุ้งแทบตายอีกคน ไม่พัฒนาอะไรเลยไปด้วยกันไม่ได้ค่ะนะคะต่อให้ครูทำแค่ไหนต่อให้ครูมาช่วยคุณแค่ไหนแต่คุณไม่ออกมาบอกว่าคุณขายใครจะซื้อ นะคะครูออกมาแสดงตัวตนออกมาสร้างตัวตนไปออกรายการทีวีทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมา present ว่าฉันเนี่ยคือเจ้าของแบรนด์มีคลิปวิดีโอให้ไปลงก็ไม่ลงเอาไปลงแล้วก็ไปลบ ทุกคนมันไม่สมควรเลยเหรอมันไม่สมควรเลยนะเพราะอะไร คุณต้องเอาครูไปประกาศศักดาค่ะว่าเนี่ยเจ้าของแบรนด์กู ครูดังมากเท่าไหร่เพราะคุณขายของง่ายมากเท่านั้น แต่หลายคนค่ะ ผิดวัตถุประสงค์ ทำไมไม่มีช่องครูสักช่องหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนเขารู้จักครูให้มากที่สุด ครูอ่ะยิ่งมีตัวตนมากเท่าไหร่คนขายดีคือใครไม่ใช่พวกคุณเหรอคะ เพราะฉะนั้นพลังทีมสำคัญนะคะพลังทีมสำคัญมีคลิปครูให้เอาไปลงไปลงช่องไหนก็ได้ที่คุณอยากลงลงให้มันเยอะที่สุดเท่าที่คนจะจำคุณได้ นะคะเขาจำคุณได้เขาจำครูได้แล้วขายไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราต้องเป็นพลังทีมแล้วค่ะครูทำแต่คนไม่ทำบอกขายไม่ได้ งงไหมงง ครูทำคุณทำต่างคนต่างช่วยกันทำทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะครูลุยเต็มที่ ทุ่มเงินเป็นหลักเท่าไหร่ครูก็ทุ่มแต่พวกคุณไม่ทำคนทำก็ปังปุริเย่ไงเพราะเขาออกมาสร้างตัวตนคนรู้จักคนไม่ทำก็นั่งมองของตาปิบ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 เมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่จะไปเข้าใจไหมคะ จุดนี้เพราะฉะนั้นเรามาทำร่วมกันแล้วปาร์ตี้นี้เรามาเจอกันนะคะทุกคน